เขมรหน้าแหกยับตัวตลกของโลกนางงามกัมพูชาลากพระโกศทองขึ้นเวทีประกวดทำเอาชาวเน็ตไทยขำกากซัดกลับก๊อปปี้ไทยจนไม่รู้อะไรเลยอายทั่วโลก ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก กรุงเก่าของชาวสยามได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิปว่าโลกโซเชียลตะลึงเขมรลากพระโกศทองน้อยแบบเขมรขึ้นเวทีประกวดนางงามระดับชาติชุดประจำชาติแบบประหลาดนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากรามเกียรติ์ตอนพระรามเข้าโกศขอแนะนำว่าถ้าให้นางงามเปิดพระโกศแล้วโผล่ออกมาจากพระลองเงินข้างในอีกทีอารมณ์มันจะสุดกว่านี้มากนะแน่นอนว่าเป็นประเด็นดราม่าขึ้นทันทีโดยชาวเน็ตไทยกับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาหลังจากที่แฟนเพจ ได้มีการโพสต์คลิปการประกวดชุดประจำชาติของ สาวงามมิสแกรนด์จังหวัดสวายเรียงหนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์แคนโบเดียปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายรวมถึงชาวเน็ตกัมพูชาที่มีการโพสต์ข้อความทำนองว่าขอบคุณคนไทยที่ช่วยโปรโมทให้เขมรรวมถึงบางส่วนที่ระบุทำนองว่าคนไทย คงจะรู้สึกอิจฉาเขมรแน่นอนถึงได้หยิบเอาเรื่องนี้มาพูดถึงกันขณะที่ชาวเน็ตไทยต่างก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้โดยส่วนใหญ่มองว่าคนที่คิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาอาจจะไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของพระโกศซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้เกี่ยวกับงานพระศพพระบรมศพแต่คงเห็นว่าเป็นอะไรที่สวยๆก็เลยก๊อปปี้มาแถมยังมีการให้ผู้เข้าประกวดเข้าไปอยู่ด้านในอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามในตอนท้ายของการนำเสนอนั้นทางตัวแทนสาวงามจากสวายเรียงคนดังกล่าวที่มีชื่อว่าสเรนูเอียงได้มีการเปลี่ยนชุดเป็นนางสีดาระหว่างที่อยู่ในโกศพร้อมออกมานอนร้องไห้ที่หน้าโกศก่อนโชว์การไร่รำเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ให้กับพระรามหรือที่ชาวกัมพูชาเรียกว่าพระเรียมด้วย สำหรับการประกวดในปีดังกล่าวสาวสเรนูเอียงทำได้ดีที่สุดในการเข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้ายขณะที่สาวงามที่ได้มงกุฎไปครองก็คือสราวดี พิทโวเต ตัวแทนจากจังหวัดศรีหนุวิล สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า บางทีความรู้ก็สำคัญกว่าจินตนาการนะจ๊ะเขมรเป็นสิริมงคลกับเวทีมากนะจ๊ะ อุ๊ปส์คอมเมนต์ต่อบอกว่านั่นคือโลงศพการได้รับการศึกษาคือสิ่งที่สำคัญคอมเมนต์ต่อบอกว่าไม่ต้องแปะธงชาติก็รู้ว่ากัมพูชาแน่นอนไม่มีใครคนไทยที่ไหนลากโลงศพขึ้นประกวดเวทีนางงาม คอมเมนต์ต่อบอกว่าโชคดีที่ปีนั้นนางไม่เข้ารอบเป็นตัวแทนระดับประเทศไม่งั้นเวทีประกวดระดับโลกที่อินโดนีเซียคงจะได้สะพรึงกับชุดประจำชาติชุดนี้แน่ๆคอมเมนต์ต่อมาว่าไม่น่าจะใช่แรงบันดาลใจละมาแบบไม่มีประยงประยุกต์คิดใส่ไอเดียใหม่ๆเลย นำเสนอตรงๆจนดูไปหลอนไป ดูเป็นมงคลชีวิตต่อนางงามคนนี้ยิ่งนักนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาว่า เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เป็นบุญตายิ่งนัก คอมเมนต์ต่อมาว่า อยากรู้ว่าชีวิตนางงามเขมรคนนี้ว่าหลังจากแสดงเสร็จ พบเจออะไรในชีวิตบ้าง คอมเมนต์ต่อมาว่า อย่าไปบอกมันให้มันหลุดแบบนี้แหละ แล้วให้มันแสดงว่ามันเป็นต้นตำรับให้เต็มที่ แล้วค่อยตลบหลังให้ชาวโลกได้ขำมัน คอมเมนต์ต่อมาว่า ชอบโกศชอบฐานรองโกศชอบลายลงศพ เคลมหมดไม่สนว่าเขาใช้ทำอะไร เมนเอาโกศใส่เก็บกระดูกไปประยุกต์เป็นเครื่องหัว เป็นมงกุฎเข้าไปอีก คอมเมนต์ต่อมาว่า มันนึกว่าที่มันทำนั้นสร้างสรรค์แต่ชาวโลกเขาสมเพช คอมเมนต์ต่อมาว่า อยากได้จริงอยากได้จังพยายามเข้านะเมน ให้ตายก็ไม่เหมือน มีความเป็นตัวตลกตลอด คอมเมนต์ต่อมาว่าหน้าตามั่นมากค่ะ คุณจะใส่ศพตัวเองกลับเหรอคะเนี่ย และรู้ความหมายไหมที่ลากมานั่นน่ะ คอมเมนต์ต่อมาว่า ลางร้ายของชาวกัมพูชาแล้ว เป็นตัวตลกของโลกจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาว่า ถามจริง ใครเป็นคนคิดเนี่ย ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย คอมเมนต์ต่อมาว่า เด๋อมากแบบนี้เรียกว่าของประกอบฉาก ไม่ได้เรียกว่าชุดนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาว่า เข้าไปชมเยอะๆค่ะ ปีหน้าจะได้ทำอีก อันนี้อย่างฮามากชอบชอบ คอมเมนต์ต่อมาว่า อยากอวดแบบโง่ๆไร้กาลเทศะเอามากๆนะเนี่ย นี่ชุดประจำชาติบ้านคุณเหรอคะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ความอยากได้อยากมีมันบังตา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พระรามใส่ส้นสูงด้วยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาว่าถ้าจะเคลมเพราะความชอบไม่ได้ว่า แต่ถ้าจะเคลมเอาไปเป็นของประเทศพวกคุณ ยันโกรธเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาว่าช่วยตอบทีแบบนี้เขาเรียกว่าชุดประจำชาติจริงๆใช่ไหม เขาต้องสวมใส่ ให้เป็นชุดไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนี้เอาอะไรต่อมีอะไรมาลาก และมาบอกว่าเป็นชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติต้องมีอุปกรณ์ลากชักนำด้วยหรอครับ แทนที่จะเข้าไปอยู่ข้างในและโผล่หัวออกมา อย่างนั้นเขาถึงจะเรียกว่าชุดประจำชาตินะจ๊ะอีอี คอมเมนต์ต่อมาว่า เห็นแล้วนึกถึงคำพูดนี้เลย ถ้าทำไม่ได้ไปตายซะ แต่นี่ไม่พูดอย่างเดียว แต่มีอุปกรณ์มาด้วย เหมือนจะบอกว่า พูดจริงๆนะซีเรียส คอมเมนต์ต่อมาว่า อย่าลืมเดินทวนเข็มนาฬิกาสามรอบนะจ้าเหมน เป็นอันเสร็จพิธีอย่างยิ่ง คอมเมนต์ต่อมาว่า เกลียดความมั่นหน้าของมันมากเลยจริงๆ ดีนะ ไม่ขนขึ้นมาทั้งเมรุ คอมเมนต์ต่อมาว่า ซีซัวเล่นซีซัวทำแบบไม่เข้าใจความหมายของสิ่งของประเพณีวัฒนธรรม เรื่องราว สักแต่ว่าก๊อปเข้ามาอย่างเดียว เมื่อคิดไม่ออกก็ลอกเขาไป เป็นไงล่ะ งานนี้ก็น่าหงายไปเลย คอมเมนต์ต่อมาว่า ขำมากจริงๆนะ เห็นชุดนี้เนี่ย ไว้อะไรให้เขมรหนึ่งวิ คอมเมนต์ต่อมาว่าเวทีต่อไปคงมีแห่โลงศพฝังเพชรโปรโมทร้านไปเลย คอมเมนต์ต่อมาว่า ขออนุญาตขำนะ ทำออกมาได้อัปมงคลกับเวทีประกวดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาว่า มั่วไปหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ชอบในความพยายามนะ แต่มันน่าสมเพชมากเลย เอาโลงศพขึ้นงานประกวด คอมเมนต์ต่อมาว่าลากออกมาให้เป็นลางบอกเหตุว่าจะต้องตุ๊บแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาว่าเอาของแบบนี้มางานนี้เป็นอัปมงคลมาก คอมเมนต์ต่อมาว่า แล้วมันนะ มาว่าเราว่าอิจฉาอีกนะเขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาว่าทั้งขำทั้งเวทนา อดอ้างความยิ่งใหญ่บรรพบุรุษที่ไม่ใช่ของตนเอง และทิ้งขว้างวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษตนเองสร้างมา อยากได้วัฒนธรรมของคนอื่นแต่ไม่มีความรู้ จนถึงขนาด เอาที่บรรจุอัฐิขึ้นมาโชว์ คอมเมนต์ต่อมาว่า คนไทยเขาใช้พระนำ แต่เขมรใช้นางงามนำ มันหนีไม่พ้นสัญชาติคนป่าจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขานับเรื่องอย่างนี้เป็นชุดประจำชาติด้วยเหรอ เฮ้อ น่าจะจุดไฟด้วยนะเนี่ย จะได้สมบทบาทกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ยบางอย่างก็ควรจะหาข้อมูลบ้างนะ ตลกจริงๆ ก๊อปไปเรื่อย คอมเมนต์ต่อมาว่า เรารู้แต่ต่างชาติไม่รู้ค่ะ เขมรมันมั่วไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวก็กลมกลืนและเคลมได้ผลมาแล้วในชุดประกวดแบบยำรวม คอมเมนต์ต่อมาว่า เหยียบป่าช้าไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ย ไม่เอาไม่เล่นนะจ๊ะเหมน แรงมาก คอมเมนต์ต่อมาว่าชอบความคิดและจินตนาการของเหมนจริงๆ ตุยเย่ คอมเมนต์ต่อมาว่า น่ากลัวหน้าม่านแต่สมองกลวง มิสปรบมือมิสแห่ศพความเขมร ต่างชาติคงงง ทำไมใส่ชุดไทย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ